ต้นไม้ให้ประโยชน์กับเรามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นให้ร่มเงากับเราได้พักอาศัย รวมไปถึงให้ออกซิเจนให้กับพวกเราได้หายใจด้วยครับ ฉะนั้นวันนี้เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้ให้เต็มโลกของเราเลยนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดชั่วโมงเรียนแล้วนะครับ แต่ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ คุณครูก็มีการบ้านให้พวกเราทำนะครับ เรื่องพระราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สรุปแล้วก็มาส่งคุณครูในชั่วโมงหน้านะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ ก็ไปปรึกษาคุณครูได้ที่ห้องพักครูได้สำหรับวันนี้ก็หมดชั่วโมงแต่เพียงเท่านี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
ไว้เจอกันครับ
ทำไงวะดิ ยังไง
พระบรมราโชบายด้านการศึกษาเหรอ
คุณครูคะ การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองเนี่ยคืออะไรเหรอคะ
อ๋อทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนะครับ นั่นก็คือการรู้จักรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาติ แล้วก็รู้จักยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา และมีความมั่นคงและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งทั้งสามสถาบันเปรียบดั่งเสาหลักที่จะสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติของเราได้ยังไงล่ะครับ
อ๋อ อย่างนั้นที่คุณครูพูดมาเนี่ยแสดงว่าหนูก็เคยทำมาแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อืม แล้วข้อ2การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงคืออะไรเหรอคะคุณครู
การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงก็คือการที่เราเนี่ยรู้จักแยกแยะสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีโดยที่ตัวเราเนี่ยปฏิบัติอยู่บนความดีงามและสิ่งที่ปฏิบัติเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมได้นั่นเอง
อ๋อ อย่างนั้นการที่หนูไม่เลือกเสพยาเสพติดแล้วก็ไม่ลักขโมยของคนอื่นเนี่ย อันนี้ก็เกี่ยวกับข้อนี้นะคะคุณครู
ใช่แล้วครับ
อืมแล้วก็ข้อที่3มีงานทำมีอาชีพเป็นยังไงเหรอคะ
การมีงานทำมีอาชีพทำก็คือการที่เรารักและสู้งานทำงานจนสำเร็จรู้จักพัฒนาตนเองให้มีทักษะต่างๆเพื่อการประกอบอาชีพในอนาคตยังไงล่ะ
อ๋อ งั้นข้อนี้หนูก็ตั้งใจเรียนฝึกฝนทักษะของตัวเองในด้านต่างๆอยู่สม่ำเสมอประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วถูกต้องเลยครับ
ข้อสุดท้ายการเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะ
การเป็นพลเมืองดีก็คือการรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นยังไงล่ะครับ แต่ข้อนี้ทำได้ไม่ยากเลย แค่เรารู้จักหน้าที่ของตนเองว่าสิ่งใดควรทำ รู้จักเคารพกฎหมาย มีวินัยเคารพกฎจราจร หรือถ้ามีโอกาสช่วยเหลือส่วนรวม เช่น การเป็นจิตอาสา เป็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคม แค่นี้เราก็เป็นพลเมืองที่ดีได้แล้วนั่นเองครับ การเป็นพลเมืองที่ดีก็เปรียบเสมือนต้นกล้าที่เราได้ปลูกกันลงไป ต้นกล้าจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงในวันข้างหน้าได้ ก็ต้องอาศัยการใส่ปุ๋ยแห่งการฝึกฝนพัฒนาตนเองลงไป อย่างเช่น การน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาปรับใช้ยังไงล่ะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูเข้าใจมากยิ่งขึ้น